ภารกิจผู้บริหารประจำเดือนมิถุนายน 2566 2 มิถุนายน ณ โรงเรียนเทศบาลโคกกลอย เข้าร่วมกิจกรรมมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลโคกกลอย ตามโครงการผู้ว่าสวมหมวกให้น้อง จังหวัดพังงา โดยมีนายเอกรัฐหลีเสน ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธาน ทั้งนี้ได้ให้ความรู้แก่เด็กนักเรียน ในหัวข้อ ความรุนแรงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสมอง 3 มิถุนายน เข้าร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 ณ หอประชุมจำปูน ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายเถลิงศักดิ์ นุประหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน เวลา 13 นาฬิกา ณ สสจ.พังงา เป็นประธานพิธีลงนามถวายพระพร และวางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ และกล่าวบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 และเป็นประธานพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยมีพระเทพปัญญาโมลี เจ้าอาวาสวัดประชุมโยธี พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เวลา 18 นาฬิกา พิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัย เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โดยมีนายเอกรัฐหลีเสน ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน 7-9 มิถุนายน ร่วมถ่ายทำสารคดีถอดบทเรียนต้นแบบการดำเนินงาน Health for Wealth โดยจังหวัดพังงามียุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนายกระดับด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ให้ระบบการดูแลความปลอดภัยสูงสุดแก่นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดพังงา 14 มิถุนายน ณ หอประชุมจำปูน ศูนย์ราชการ มอบหมายให้นางนงนุช จตุราบัณฑิต พร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพรัตน์ ต้นสกุลประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงา นายสุรวุฒิ รักเมือง และเจ้าหน้าที่สสจ.พังงา ร่วมกิจกรรมตามโครงการทำความดีบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 45 พรรษา 3 มิถุนายน 2566 และโครงการวันผู้บริจาคโลหิตโลก 2566 โดยมีนายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน และเวลา 8 นาฬิกา ณ โรงเรียนอนุบาลทับปุด มอบหมายให้นายพรศักดิ์ มธุรส พร้อมด้วยกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ สุขภาพจิตและยาเสพติด เข้าร่วมโครงการผู้ว่าสวมหมวกให้น้อง จังหวัดพังงา โดยมีนายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน 21 มิถุนายน ณ ห้องประชุมนางหงส์ โรงแรมเลอเอราวัณพังงา เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระดับท้องถิ่น โดยมีนายจารุวัฒน์ ตันสกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นประธาน จากนั้นเข้าร่วมการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนสาธารณสุขทางทะเล และติดตามตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนระบบการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล รวมทั้งสำรวจสนามลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมการซ้อมแผนการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศยานพื้นที่อำเภอเกาะยาว ณ ห้องประชุมอบต.เกาะยาว 26 มิถุนายน เวลา 7:30 น.เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยมีนายเถลิงศักดิ์ นุชประหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน เวลา 9:30 น.ร่วมพิธีลงนาม MOU สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ณ โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน และเวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 1 สสจ.พังงา ร่วมพบปะและมอบนโยบายในการขับเคลื่อนงาน HA ของโรงพยาบาลในจังหวัดพังงา